เขาก่อนนะ
ตั้งวง ตั้งวงบัตรแล้ว
มึงดูที่ใส่รองเท้าด้วยนะ
ทำ เดี๋ยวเปลี่ยนเวทก่อน อยากใส่ปะ ใส่ไหม ใส่เท้าส้นสูงของพี่อันเล็กๆได้ไหม มันหมดแล้วส้น
แม่ก็ไม่ไก่เสร็จแล้วครับนี่มาเย็บหมูแล้วครับ
ไอ้เดินต่อแตกอยากจะเลย
ได้ได้ต้องเจ๊กับพุงพุงบานครับ
มันเหมือนมันมีสามจุด
มาเต้นแม็กกาฟิลมาแม่ลูกมาเต้นเต้น
ของน้องเหวี่ยง ตรงไม่เหมือนกัน
ฟิลหนึ่งนาทีไม่ได้เต้นเลยขึ้นมาที่ลูก
มันก็พี่สามจุดของน้องสองจุด
ของน้องเหวี่ยงของกาฟิวไม่เหวี่ยงอยู่ตรง
รู้ที่จะเจออะไรเซ็กซี่เลดี้
แล้วเทปไปย่าง
ฮอลิเดย์
เปิดดูหลายบางอย่าง
อยู่บนฟ้าฟ้า ท่าใหม่เลยเด้อ
นะพอ
หืม
โอ๊ย เธออยู่อย่างนั้น โอ๊ย แยกแต่งข้างหน้าไหมแต่ง แต่งไหม
แผนกเสริมสวยครับน้องโผ
ยิ้มดิ ยิ้ม ยิ้มหนู
นี่น้องเอก็เล่นแท็บเล็ตทั้งวันครับ คุณแม่ก็เย็บหมู คุณพ่อหมดหน้าที่แล้ว เตรียมตัวนอนแล้วนะ
ไม่ ไม่มี
โอ้ยเทปไปย่างไง มาเสร็จแล้วแก้มหันหน้ามา
พ่อบอกแค่เสียงดัง
พอแล้วพอแล้วอ่ะ